เข้ามา ฟาด สวยเข้าไปเต็มเต็ม เข้ามาอีก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างโนหนึ่งอ่ะพี่วันนี้มากับเกมมาจองมาจองมาจองมาจึง จะได้หรือเปล่าวันนี้มีทุนอยู่500 บาท <coughs> จะได้หรือเปล่านะเนาะ ขอดีสักรอบหนึ่ง ขอดีเกมสักรอบหนึ่งจะได้หรือเปล่านะเน็ตไม่ดีนะ ไปกันเลยเบียดที่5 บาทก่อน
看到你的牌了哦！
เอา4 บาทก่อนแล้วกันทุนน้อยไง
快点吧，我等的花都谢了。
ก็หมุนยาวๆไปอะครับ
5条。
สวย ได้มา496 บาทนะครับ วันนี้วันที่18แล้วนะเนาะ เราก็ว่าจะเล่นเกมซันตาคลอสเขาจะแจกหรือเปล่า เป็นไง
东园一点红。
ได้มา158 บาทนะครับ ลองเปลี่ยนเบ็ดดูไหม ไป
二条，
อันนี้เล่นให้ดูสำหรับคนทุนน้อยนะ เดี๋ยวจะบอกว่า ไอ้คุณช้างใช่สิมึงเล่นทีละ5 บาท10 บาทเบ็ด10 บาทเบ็ด5 บาทอันนี้เบ็ด4 บาทให้ดูแล้วอะครับ
中原一点红，
เข้ามาปั๊บ
二条，
สวยเข้าไปเต็มเต็ม เข้ามาอีก เข้ามาอีกสวย มา โอ้ไม่มาว่ะ ได้มา632 บาทนะครับ คือพับมาคือพับ
二条，
คือพับ
中原一点红，
คือพับ คือพับ
五条，
ปับ โด ฮ่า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 
五条，
两倍，哈哈，前奏，三倍，
二条，
五倍，
前奏，
五倍，
五条，
ไอ้ใครก็บอกว่า
五倍，
ทุนน้อยจะได้หรือเปล่าเป็นไง
五倍，哈哈，前奏，五倍，
二条，
五倍。
เป็นไงเป็นไง ขอสักครู่หนึ่งพี่
两倍，
中原一点红，
三倍，红白把，五倍，
五倍，五倍，
中原一点红，
五倍，
五条，
五倍。
เห็นกับผมไหม เข้าแบบงงๆยืนนงในนงตีนนะครับ
两倍，红八万，三倍。
东园一点红，
两倍，
ตืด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 เข้ามา
两倍，
ให้มันได้อย่างนี้สิ
两倍，
จะฟงฟรีกงฟรีเกลือหรือเปล่า
6倍，
二条，
10倍，
ได้มา234 บาทนะครับ
2倍，
二条，
4倍，6倍，2倍，
ให้เราก็นั่งดูไป
4倍，
五条，
6倍，
บอกตรงพี่บอกตรงบอกตรงอ่ะ ครับพี่แจ๊บบอกตรงเขาบอก เข้ามา ปั๊บ โอ้ แม่
4倍，2倍，
4倍，
6倍，2倍，
เป็นไง ไปกันต่อดิ เข้ามาเพิ่มเลยก็ได้นะ ปั๊บ เริ่มกันเลย นั่งรอยาวๆ
4倍，6倍，红中，10倍，
二条，
10倍，
五条，
10倍，
งงละสิ ไอ้ผมก็งง
2倍，椰汁儿，4倍，哈哈，选中，6倍，
二条，
10倍，
เป็นไง
2倍，椰汁儿，4倍，2倍，
二条，
4倍，红中，
娃娃。
6倍，
二条，
งงไหมล่ะ
10倍，2倍，
二条，
อีก 3หมุน
4倍，
见一点红。
สุดท้าย
6倍，2倍。
เฮ้ยวันนี้ก็พอแค่นี้นะพี่นะกับทุน500 บาทวันนี้
好歹让我吃一个嘛。
เล่นให้ดูเพื่อเป็นอะไรนะเขาเรียกอะ <coughs> อย่าเอาแบบเยี่ยงอย่างนะเดี๋ยวจะหมดบ้านหมดรถนะพี่เดี๋ยวผมเตือนไว้แล้วไม่ฟังนะ สำหรับวันนี้ก็ขอพยาลาก่อนนะพี่นะบาย